เรื่องนี้นะคะจะนับเป็น Parallel World ซึ่งก็คือเป็นโลกที่คล้ายของตัวเอง แต่ไม่ใช่โลกของตัวเองนั่นเองนะคะ เรื่องนี้ ชื่อเรื่องนะคะ วันว่างๆของขุนนางสายชิลนั่นเองนะคะ ก็คือโอไดยากะคิโซกุโนะคิวกะโนะซุซุเมะซึ่งเรื่องนี้นะคะ จะเน้นเป็นแบบชิวขุนนางคือชื่อเรื่องมันขุนนางสายชิลใช่ไหมมันชิลจริงๆทุกคนชิลจนน่ากลัวเลย เรื่องนี้นะคะ มีมังงะเป็นของสำนักพิมพ์ Dango มังงะนั่นเองนะคะ ภาษาไทยออกมาน่าจะประมาณ 3-4 เล่มได้นะคะ เรื่องนี้ถามว่าทำไมเป็นต่างโลกนะคะ คือตัวพระเอกค่ะ ชื่อดีเซล เป็นขุนนาง อยู่ที่ประเทศประเทศหนึ่ง เขานั่งทำงานอยู่ดีๆพอเขากระพริบตาปึ๊บอยู่ดีๆก็ไปอยู่ในที่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วค่ะ ซึ่งที่ที่เขาไปอยู่นั้น คล้ายๆกันกับโลกของตัวเองมากๆ แต่ก็ไม่ใช่ ชื่อประเทศก็ไม่เคยได้ยิน ตัวสกุลเงินก็ไม่เคยเห็น แต่ภาษายังคุยได้ปกติไม่มีอะไรนะคะ เขาก็เลยแบบเริ่มจากการสืบก่อนว่าโลกที่เขาอยู่เนี่ย เป็นยังไง แล้วคนที่จะปรากฏตัวมาก็คือพี่ผู้ชายเสื้อดำคนนี้ชื่อจิลนั่นเองนะคะดีเซลก็เป็นขุนนางสายชิลนะก็คือมีนิสัยเป็นขุนนางที่ค่อนข้างที่จะเหลี่ยมมากๆ เหมือนกันแบบพูดคุยเพื่อจ้างจิลให้มาคุ้มครองตัวเอง แล้วก็บอกเรื่องของโลกภายนี้โลกใบนี้ให้ฟังว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ จิวตอนแรกก็แบบก็ไม่อะไรหรอกแต่เหมือนก็แบบโดนท้าทายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบจิวก็เลยบอกได้ฉันจะรับข้อเสนอของนายเองฉันจะรีดไถเงินนายให้หมดกระเป๋าเลยประมาณนั้นนะคะจิวนะคะเขาเป็นนักผจญภัยที่แกร่งมากๆ เป็นเรื่องการเมืองเข้มๆหรือเปล่าคะไม่เลยค่ะ ตัวดีเซลอะเป็นขุนนาง แต่ทีเนี้ยเขามาอยู่ในโลกไหนก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่โลกของตัวเอง เพราะงั้นเขาก็เลยทำทุกอย่างที่ในสมัยที่เขาเป็นขุนนางทำไม่ได้ และก็ถือว่าเป็นวันหยุดเลยค่ะ ตัวดีเซลเขาบอกว่าอยากจะเป็นนักผจญภัย ตัวจิวนี่มองเหม่อเลยอะแบบหมอนี่พูดอะไรอยู่เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าดูบรรยากาศ ดูยังไงมันก็เป็นขุนนางอะไม่ดูยังไงมันก็ไม่เป็นแบบคนมนุษย์ปกติที่ไม่ใช่ขุนนางเลย ซึ่งแน่นอนทุกคนในเมืองทุกอย่าง ขนาดแบบพนักงานที่กิลเองก็ยังคิดอยู่เลยว่าไอ้หมอนี่มันขุนนางแล้วมาทำอะไรที่นี่นะ เพราะว่าในโลกที่ดีเซลหลุดไปเนี่ยขุนนางจะไม่สามารถลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยได้ แต่ดีเซลยืนกรานผมไม่ใช่ขุนนางครับ <laughs> ทุกคนแบบกุมขมับเลยอะ <laughs> ไม่มีใครเชื่อ แต่ก็มันก็คือความจริงว่าเขาไม่ใช่ขุนนางในโลกนี้ก็เลยอ่ะโอเค ได้ลงทะเบียนเป็นนักผจญภัย แล้วก็เริ่มผจญภัยนะคะ ไปกันกับจิวตัวหนูอ่ะอ่านถึงเล่มปัจจุบันและเล่มที่เล่ม17ได้มั้งคะนิยายอ่ะมันสนุกมากๆเลยอ่ะหนูอ่านแล้วหนูแบบหนูหยุดไม่ได้เลยอ่ะแบบซื้ออ่าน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 แบบซื้อต่อกันเรื่อยๆเลยอ่ะมันสนุกจริงๆอ่ะคือถ้ามันมีอนิเมะนะหนูว่าเรื่องนี้น่าจะไปได้ดีอยู่นะจ้ะแนะนำก็จะประมาณนี้นะคะ